วัดเชียงแมน บ้านเชียงแมน เมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบาง นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดเชียงแมนนะครับ วัดเชียงแมนเดิมมีชื่อเรียกว่า วัดเชียงยืนชัยเชษฐาราม สวยงาม ศิลปะของหลวงพระบาง ที่สำคัญวัดเชียงแมน เป็นวัดทางประวัติศาสตร์สร้างขึ้นในสมัยพระสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเจ้า ช่วงราวพุทธศักราช 2100 ในการสร้างแบบสกุลช่างหลวงพระบางล้านช้าง ถูกออกแบบมาอย่างสวยงามอย่างตระการตาเลยทีเดียว เป็นวัดเก่าวัดแก่ เป็นอีกวัดหนึ่งที่เคียงคู่กับวัดเชียงทองที่มีทางด้านประวัติศาสตร์รวบรวมไว้ด้วยกัน วัดเชียงแมนนะครับ ที่นี่เป็นวัดเชียงแมนนะครับ หลังจากเราลงมาจากวัดจอมเพชรนะครับ อันนี้คือวัดเชียงแมนนะครับ นี่คือวัดเชียงแมน นะครับในหมู่บ้านเชียงแมนนะครับ วัดเชียงแมนนะครับ อันนี้คือหอพระเจ้านะครับ มหาสำเร็จ สิทธิ มงคลนะครับมหาสมเด็จสิทธิมงคลนะครับ ในสิมเล็กนะครับ เดี๋ยวให้จัวน้อยนะครับมาเปิดให้ นะครับเดี๋ยวให้จัวน้อยมาเปิดให้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกราบพระข้างในนะครับ วัดเชียงแมนนะครับ วัดเชียงแมนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระข้างในนะครับของวัดเชียงแมนนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบพระข้างในนะครับดูจัวน้อย มาเปิดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูป พี่เมนขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
เชียงแมน
นี่คือวัดเชียงแมนนะครับ ครับนี่คือวัดเชียงแมนนะครับถ้าใครมานะครับ ถ้าจะไปวัด จอมเพชรก่อนนะครับให้แวะวัดเชียงแมนก่อนนะครับนี่คือวัดเชียงแมนนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านเชียงแมนครับก่อนที่จะไปถึงวัดจอมเพชรนะครับถ้ามาแล้วนะครับ ถ้ามาแล้วมาวัดเชียงแมนนี้ถ้าประตูล็อกนะครับเดี๋ยวให้จัวน้อยนะครับมาเปิดให้ก็ได้ นะ เดี๋ยวให้จัวน้อยนะครับมาเปิดให้ผมก็ให้จัวน้อยนะครับมาเปิดให้นี่ครับ วัดเชียงแมนนะครับ ถ้ามาแล้วนะครับ มาสักการะบูชาที่นี่นะครับ มาไหว้พระมากราบพระที่นี่นะครับ วัดเชียงแมนนะครับ วัดเชียงแมน แขวงหลวงพระบางนะครับ วัดเชียงแมนแขวงหลวงพระบาง นะครับ ถ้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมมากราบไหว้ สักการะขอพรนะครับที่นี่นะครับ การมาลงเรียนนะ โดยขอบใจเนาะ จ้า ปิดยัง